เห็นไหมจะทำยังไงจะสวย ได้ไหม
ที่ถ่ายวิดีโออยู่นะ
อ่ะ <laughs> อย่า อย่าถ่าย ไอ อ่ะเร็วๆ
ถ่ายวิดีโออยู่ครับยังไม่ได้ปิดปิดคลิปไปแล้วแต่ว่านี่เป็น
อ๋อปิดไปแล้ว
อี พีใหม่นะสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family
ห้ามแกล้งอย่าแกล้ง ให้ทำ
เก่งอะไร ก็เห็นเธอเหมือนเธอจะเล่นลิเกหรือเปล่า เธอไม่ได้เล่นลิเกใช่ไหมเมื่อกี้ นึกว่าน้องฝ้ายจะเล่นลิเกก็เลย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ว่าจะให้พวงมาลัยแล้วเมื่อกี้แหละ
ห้ามแกล้งเร็วๆถ่ายเร็วๆรีบไปฝนตกอย่าจะปลอดฝน
ถ่ายแล้วไง ถ่ายหลายท่าแล้วเอามาถ่ายพี่หน่อย เอาไม่ต้องปิดวิดีโอนะเอาถ่ายเลยลงมา ลงมา
บ่เสือถ้าไทย
เอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสอง
ห้าม
ถ่ายแล้ว
ห้ามเอาได้อว่า
เอาไม่เอายังไงเขาถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยเอาเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ต่อพี่หน่อยแล้วก็กดภาพมันนิ่งไปด้วย อย่างนี้เธอบอกยังไงนะเธอเห็นเธอทำท่ายังไงนะเมื่อกี้ นึกว่านึกว่าจะทำเป็นท่าลิเก
อ้าวเฮียฉันโพสถ่ายเธอถ่ายเป็นภาพนิ่งเธอก็ถ่ายวิดีโอนะ
ทำไงท่านิ่งท่าท่านิ่งยังไงเอาเอาสวยๆหน่อย
เออ
สวยไหม ถ่ายเป็นวิดีโอเลยนะอย่าไปปิดนะ ท่านี้ไหมนะอ่ะแล้วก็ เอาให้มันสวยๆอันนี้สวยไหม ถ่ายถ่ายไม่ต้องอ้วนถ่ายแบบผอมๆหน่อย
สวย โอ้ยว่ะ เสียเซลล์มันเลย
เมื่อกี้ทำยังไงนะ
เออถ่ายไปโพสไปเลยอยากโพสอะไรก็โพส เอ้ย
แล้ว อีพี นี้เรามาอยู่กันที่ เข้าสู่เขตของผาตั้งนะครับดอยผาตั้งที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็วิวข้างหลังที่เพื่อนได้เห็นนี่เมื่อกี้เรามาจากภูชี้ฟ้านะครับคือซึ่งช่วงนี้ จังหวัดเชียงรายเขาเรียกว่ามันเป็นช่วง high season ที่สุดที่คนมาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยที่นี่นี่จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับวันนี้เรามาเลยมาเที่ยวกันก็ วิวข้างหลังสวยมาก สวยมากเดี๋ยวเราจะอ้อมลงไปทางลงไปทางเอ่อผาฮีแล้วไปออกที่จังหวัดไปออกที่เชียงของอำเภอเชียงของแล้วก็เข้าอำเภอเวียงเชียงรุ้งครับก็ ขับรถมายาวๆวันนี้เอารถโตโยต้าไฮลักซ์
หืม
ไม่ใช่โตโยต้า Commuter อ่ามาทดสอบอารมณ์เด่นซึ่งซื้อมาใหม่ก็เลยจะเอามา test ระบบมันหน่อยว่ามันขึ้นดอยแล้วมันเจ๋งขนาดไหน ถ่ายนะสวยยังถ่ายภาพนึงแล้วเยอะหน่อยได้ยังอ่ะเนี่ย หนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง
ไม่ขอเอาไหมเอาไหม
นี่ เอาหนึ่งสอง
ไม่เอาถ่ายฉันใหม่อ่ะแล้วไม่แต่ไม่ไม่ถ่ายวิดีโออ่ะ
ก็มันก็เหมือนกันนะหนึ่งสอง
ไม่เอา
อืมอ่ะ ไป
อายอับอายขายหน้าเขา ดีเลย
ไปไปละ ได้แล้วเนี่ยหนึ่งสองได้แล้วนะ
ยังถ่ายวิดีโออยู่สิ
อ่า ไปเหยียบไปเหยียบ
เหยียบผักแล้วนะ
ไปเหยียบกระหล่ำปลีเขานั่นน่ะ ดูดูหน่อย นะครับเวลาเอารถมาเทสบางคนก็ไม่ลงลงมาลงรถมานะ ก็ใช้ดีครับไม่ได้ใช้เกียร์หนึ่งเลย ขึ้นผาตั้งผาฮีเนี่ย คือจังหวะดีครับเดี๋ยวอยากจะเก็บบรรยากาศภาพมันสวยเกินไม่ถ่ายก็ อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำครับ
เด่นชอบรักไทย
แอบถ่ายแล้วก็เห็นเธอฟ้อนนะพี่ก็เลยถ่าย ถ้าเธอไม่เล่นที่เกียร์พี่ก็ไม่ถ่ายนะ ไปแล้วพี่น้องไปไปไปแล้วครับ สวัสดีครับปองคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเมื่อกี้ปองคุณเห็นคน เล่นลิเกไหม มีคนเล่นลิเกอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่เห็น พ่อเดี๋ยวพ่อเด่นชอบแกล้งแม่น่ะ
โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วก็ลองตามไปดูบรรยากาศมันดีแล้วก็เลยต้องเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เห็นอีกสัก อี พี หนึ่งครับก็ก่อนเราจะกลับที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ ย้ำนะครับทริปนี้เราไม่แวะร้านค้าเราเตรียมอาหารกันมาจากบ้านแล้วเราก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาชมบรรยากาศ มาดูวิวสวยๆครับนะ สวยมากครับ อืม ห่อข้าวมาจากบ้านเรียบร้อยกินชาบงชาบูเป็นคลิป อี พี ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับนี่
ว้าวตรงนี้แม่มองตรงนี้มุมนี้สวยมาก
นี่ สวย เลยเราเลยภูชีดาวมานิดนึงนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะออกดอยผาตั้งแล้วครับแล้วก็ลงไปที่อำเภอเชียงของ เข้าอำเภอดอยหลวงเข้าอำเภอเวียงเชียงรุ้งต่อครับ
สวยมาก
วิวข้างนอกมันพันล้านจริงครับมันสวยจริง
คิดถึงเมืองคองเนาะน่าจะสวยมากเนาะ
อืม ครับ ที่นี่น่าจะสูงกว่าเมืองคองหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แต่ว่าเมืองก็อากาศน่าจะคล้ายๆกัน
อ่าครับอ่ะเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจก็จะให้เพื่อนได้เห็นกันนะครับบรรยากาศนี่ครับเส้นทางการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ ชุบชุบ ทด
ฝนก็ตกบ้าง
อ่าทดสอบรถ อ่า Commuter ใส่เกียร์สี่เกียร์ห้าอย่างเดียวเขาไม่
เส้นนี้หรือเปล่า
รถแรงรถดี
เส้นนี้หรือเปล่าที่เมื่อก่อนเขาปลูกดอยอะไรนะดอยเหลืองๆอ่ะ ดอกเหลืองๆอ่ะดอยอะไรนะดอกอะไร
เอ่อซากุระเมืองไทยนะ
อ่า
จะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ดอกบัวตองเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เขาปลูกตามเส้นทางนั้นเมื่อก่อนไม่ใช่เหรอ
ถ้าถ้าซากุระใช่
ซากุระ
ถ้าดอกบัวตองนั้นมันอยู่ดอยแม่สลองนู่น
ครับ
ภูชีเดือนนี่ครับที่นี่
มีผู้ชี
ไป เงียบนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้
ซากุระกายุอีกที่
อ่าไป
โอ้แถวนี้ก็ยังมีหมอกอยู่เนาะ
หมอกหมอกตลอดเส้นทางเลยครับ
ขนาด ขนาดเรากำลังจะ ลงขาลงใช่ไหมคะเนี่ย
ยังยังยังอีกสิบกิโลเมื่อกี้อ่านป้ายแล้วอีกสิบกิโลจะถึงผาตั้ง
ยังใช่ไหมคะ อ๋อ
แต่ว่าเส้นทางมามันก็จะเป็นทะเลหมอกให้เห็นแบบมาตลอดทาง
มันก็มีมีแล้วก็วันนี้มีฝนด้วยเนาะ
ฝนเนี่ย
ได้ไงข้างหน้าก็มี
หมอกแล้ว
นี่ก็มีหมอก แต่ก็ไม่ค่อยหนาเท่ากับ
โอ้ ครับ
ขับที่นู่นเนาะ
ก็สลับกันดูข้างบนเลยแล้วก็มืดตื้อเหมือนกัน
อ่า เออบอกคุณ หนาวไหม คุณหนาวไหมครับ
คุณบางคนอิ่มข้าว
อิ่มข้าวง่วงละ
อ่ะก็
ไปค่ะ เดี๋ยวเดินทางแล้วก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูเป็นพักเป็นเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะ
จะเจออะไรสวยๆงามๆอะไรเราก็จะให้ดูบรรยากาศไป
ค่ะ แต่
เนี่ยที่เจอต้นอันนี้แล้ว
เจออะไร
ต้นตะไคร้ที่เคยไปที่เวียงแหงอ่ะ แต่มันไม่มีลูกที่นี่ครับสงสัยมันหนาวยังไม่พอ
อืมยังไม่ถึงช่วงของเขา
มันมีต้น ต้นตะไคร้อ่ะต้นแต่ว่าเมล็ดในเหมือนอย่างนี้นะแต่ว่ากลิ่นเหมือนตะไคร้เป๊ะเลย
อ๋อเหรอคะ
ต้นมีเยอะแยะแต่ว่ามันไม่มีลูก
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้ดิ กัดไปนี่เหมือนตะไคร้แตกในปากเลยอ่ะ ที่นี่ป่าดงดิบเลยนะดูนะป่าใหญ่เลยเนาะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
สวยงามครับไม่อันตรายนะครับมาที่นี่แต่ว่าติดชายแดนประเทศลาวนะครับข้ามดอยนี่ไปก็สปปลาวแล้ว นี่นี่ต้นตะไคร้
ไหน
นี่แหละ
อ๋อนี่เหรอคะ
แต่มันไม่มีลูก นี่แหละ
อืม
ที่เวียงแหงมันมีลูกที่เวียงแหงที่เชียงใหม่มันมีที่นี่ไม่มี
อึ๊บไปแล้วนะคะ เดี๋ยว จะเก็บบรรยากาศที่สวยๆเป็นจุดเป็นจุดให้ดูเนาะ วันนี้ก็จะเป็นอ่าทาง ทางขึ้นดอยไปผาตั้ง
อ่าผาตั้ง ผาตั้งอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
อ๋อ นี่ไงผาตั้งข้างหน้า แต่ก็ก็สูงเหมือนกันใช่ไหมคะลุงเด่น
สูงเดี๋ยวขาลงอะลงยาวมากเบรกไม่อะ
โอ้ โอเคค่ะ
ต้องทดเกียร์ช่วยเยอะๆอันนี้ดอยผาตั้งเขาก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่เนี่ย
ค่ะก็มีมาอยู่นะ
ครับ ขาหมีมันโถนี่เขามากินขาหมูนะ นี่ไปเวียงแก่นไปเชียงราย
ไปเชียงราย
ดอยผาตั้งมาทางนี้
อ๋อ
เราต้องมาเราต้องมาทางเชียงรายนี่ครับ ตึกข้างข้างหลังนี่มีจุดชมวิวนะครับแต่รถคงขึ้นไม่ได้ครับเพราะว่า วันนี้ฝนมันตกเนาะนี่ฝนมันตกถนนเปียกหมดครับ
ค่ะถนนจะลื่นหน่อยเนาะ
เออ ก็เป็น
อุ้ยนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวอยู่นี่เนาะก็มีป้ายท่องเที่ยวมีอะไร
นี่ครับ อ่ามีนักมาร้านมาขาหมูมันโถเมื่อกี้ลูกค้าเต็มร้านอยู่เลย
อะไรนะลูก
ถ้าไปทางพู้นจะมีต้นซากุระ
อ๋อถ้าไปทางนู้นจะมีต้นสนบนคุณรู้ได้ไงอ่ะ
เบิ่งช่อง
โอ้นี่สวยมากจุดชมวิว นี่อะไรเนี่ย
ยินดีต้อนรับ
อืมก่อนเป็นค่ายทหารอยู่ข้างบนนั่นเหรอนี่ก็เป็นเวียงแก่นยี่สิบแปดกิโลเชียงของห้าสิบเอ็ดไปเทิงอีกเจ็ดสิบครับ
สวยอยู่นะสวยสวยสวย
ผาตั้งนี่สวยที่สุดแล้ว นะ ผาตั้งสกายวิว
ส่วนมากก็จะมาถึงแค่ภูชี้ฟ้าไม่ค่อยได้ขึ้นมา
จะ ไม่ค่อยมีคนมาถึงนะที่ผาตั้งนะครับที่นี่มาต้องไปกินนี่เลยขาหมูมันโถกับ
น้องเมื่อกี้จอดรถเต็มเลย
อืม นักท่องเที่ยวจอดเต็มเลยเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เรากินข้าวมาอิ่มแล้วล่ะ
แล้ว
เราไม่แวะเราไม่แวะ
แล้วก็ร้านเขาเมื่อกี้วิวสวยมาก
อ่า ทะเลหมอกทุกวันนะครับที่นี่
ค่ะ
เราเรามีโครงการเราจะไม่แวะไหน เราจะขับรถเที่ยวอย่างเดียว
อ๋อ บางคนบอกว่าข้างบนนี้จะมีดอกซากุระ
อ๋อนี่นี่นี่ดอกซากุระอยู่ตรงนี้
เก่งนะบางคนจำได้อ่ะ
คุณจำได้เหรอ
คุณดูช่องอะไรนะ
จริงเหรอ เดาเอามั้ง
อย่าไปยืดเสื้อแม่ เสื้อแม่จีย่า
จัดเอาอารมณ์
นี่โอ้ดูข้างวิวข้างล่างนู้นนะครับวิวพันล้านอีกแล้วข้างล่างนู้น
ยอดโอ้ผาตั้งอยู่สวยสวยจริง
เออ <laughs> เดี๋ยวมันจะต้องผ่านอำเภอเวียงแก่นก่อนเนี่ยไปเวียงแก่นแล้วก็ไป เชิง หรือว่าเราจะเข้า
ได้หลวงนี้อ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองตั้ง จี พี เอส ไปอีกทีนึงกันแต่ถ้าข้างบนดอยนี่ไม่หลงหรอกแต่ลงไปเนี่ย มันมีหลายเส้นให้เราเลือกกันว่าจะไปทางไหนเดี๋ยวดูว่าอันไหนใกล้สุดอะเนาะ
ค่ะ ป่ะ
นี่หลังจากนี้ไปก็จะลงแล้วครับพี่น้อง
ขาลงละ ขาลงแล้วให้ลุงเด่นขับ
เออทีนี้ก็จะลงอย่างเดียวลงแบบหนักๆไปเลยครับลงใช้เกียร์ต่ำเนี่ย โลเกียร์
อืมแต่ว่าวิวที่นี่สวย
ครับ เนี่ยลงลงลงอย่างเดียวครับทดเกียร์สองเกียร์หนึ่งช่วยกินจะได้ประหยัดเบรกครับไม่งั้นเบรกไหม้แน่นอนถ้าแบบ ใช้เบรกอย่างเดียว รถเราคันใหญ่ด้วยเนาะเราต้อง พยายามรักษาเบรกไว้ครับ เดินทางกันต่อไปยาวๆครับ เริ่มเหม็นเบรกเลยครับพี่น้องขับรถลงดอยมาเริ่มมีกลิ่นเบรกนะครับนู่นที่เพื่อนเห็นเนี่ยน่าจะเป็นเวียงแก่นมั้งครับส่วนนู้นอันนั้นก็เป็นบ้านคนอยู่ข้างล่างนู่นเนาะนู่นครับอันนั้นก็เป็นอำเภอเชียงของไปทางอำเภอเชียงของนะครับ ก็โอ้เหม็นเบรกเลยครับพี่น้องนี่ วิวสวยมากไปก็ค่อยไปกันนะครับเพราะว่ามันลงดอยอย่างชันเลยเนาะ วิวสวยจริงๆตรงนี้ครับเห็นเห็นวิวข้างล่าง เห็นวิวทางอำเภอเชียงของครับ อำเภอเวียงแก่น วิวสวยงามครับดอยมันชันมากครับวัดรอบเมื่อกี้ขึ้นไปสามพันห้าร้อยรอบแล้วนะครับดู ครับถ้า ใส่เกียร์หนึ่งช่วยนะครับตอนนี้ถ้าไม่ใส่เกียร์หนึ่งเนี่ยนะครับรอบมาที่สามพันห้าร้อยรอบแล้วครับพี่น้อง ชัน ลงแบบหนักๆเลยครับ ถ้าเราไม่ใช้เกียร์นี่เบรกไหม้หมดนะครับแต่ต้อง ต้องให้รอบมันช่วยหน่อยครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองลงครับถ้าอย่างนั้นนี่ ลงไปถึงข้างล่างนี่เบรกไหม้หมดแล้วครับ ชันจริงแล้ววิวข้างบนมันสวยๆครับเห็นไหม นอกจากมีความชันแต่ว่ามันก็มีความสวยงามครับนะก็ ลงหนักๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าผู้หญิงมาขับนี่ เบรกเบรกเบรกอย่างเดียวนี่นะครับลงไปถึงข้างล่างนี่รับรองนะครับ นะ เบรกเบรกอย่างเดียวรับรองเบรกไหม้หมดนะครับต้องต้องใช้เกียร์เกียร์ช่วย ครับ อ่าก็เส้นทางมันสวยครับ นะคุ้มค่ากับการเดินทางของเรามาเที่ยวเชียงรายในหนึ่งวันครับ เส้นทางภูชี้ฟ้า เทิงภูชี้ฟ้านะครับแล้วก็ผาตั้งออกที่อำเภอเวียงแก่นนะครับ ลงเวียงแก่นนี่ก็มีส้มโอหวานนะครับอ่า ไปพี่น้องดูวัดรอบครับ นี่อย่างนี้ตลอดเลยอย่างนี้ตลอดทางครับลดเบรกให้เยอะที่สุดครับ อืมมันก็ลงมาอย่างนี้อย่างเดียวมันไม่มีเราลงมาจากที่สูงมากนะครับตอนนี้เริ่ม เริ่มจะไม่มีฝนแล้วครับข้างข้างล่างนี้อากาศดีแล้วครับ ไปไปไป ดีนี่ครับ นี่ ผมวัด จี พี เอส จากจุดนี้นะใช้เวลาเดินทางอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีครับเดี๋ยวอีกแปดสิบเจ็ดกิโลจะถึงบ้านลุงเด่น ก็ไกลพอสมควรครับนะเดินทางวันนี้เกือบ สองร้อยกว่าโลครับวันเดียวครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะกลับเดินทางทยอยกลับบ้านไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเจอวิวสวยๆเจอที่ไหนดีๆก็จะแวะให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศนะครับ ร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลครับแปดอีกแปดสิบเจ็ดกิโลถึงเวียงเชียงรุ้งถึงบ้านทริปนี้เส้นทางการเดินทางสวยงามครับ มาเป็นยังไงบ้าง อากาศข้างล่างกับข้างบน
เออคนละอย่างเลย
เอ๊ะ
ขนาดว่าไม่มีแดดอะลงมาเป็นรู้สึกมัน
อ่า
ไม่เย็นนะมันมันก็อากาศ
เร่งแอร์ไปก็ต้องต้องเร่งแอร์อย่างเดียว
ถามว่าอากาศมันร้อนไหมมันก็ไม่ได้ร้อนแต่ว่า
นะ แล้วก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเราเยอะนะใช้ไม่ถึงร้อยกิโลครับเชียงราย
ข้างบนมันเหมือนมันมีมันมีอากาศอีกแบบหนึ่งเนาะ
อ่า
เราเปิดแอร์กับ
ครับ เป็นโอโซนเป็นออกซิเจนแบบของของจริงอะนะไม่ได้แบบสร้างขึ้นมาเทียมๆแบบเหมือนกับแอร์รถอะไรอย่างเงี้ย มันเย็นกว่ากันมันอากาศมันแตกต่างกันเยอะครับ
คุยกับลุงเด่นอยู่นะว่าอิจฉาคนข้างบนมากเลยเพราะว่าสุขภาพเขาคงดีมากอ่ะ
อ่า
ชอบอยากชอบแบบนั้น
ครับ อ่าการแค่เป็น one day trip ครับเดินทางแค่วันเดียวก็รู้สึก very happy นะ
ตอนนี้พ่อแม่เลยรับแล้ว
อ่าบางคนก็เหนื่อยเลย
กว่ากว่าจะได้มาเที่ยวด้วยกันเนาะ
อ่า
เริ่มเป็นหนุ่มแล้วไหม
เริ่มเป็นโตแล้วเริ่มจะไม่อยากจะมาแล้ว
เริ่มไม่ค่อยอยากมา
จ้างมาด้วยนะวันเนี้ย พ่อ ไปเที่ยวกับพ่อไหมได้ตังค์เปล่าอ่ะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวจะวันเกิดแล้วครับบอกก็เลยเท่าไหร่ร้อยหนึ่งไหม อยากได้สักสองร้อยเนี่ยจะมาด้วยนะ <laughs> สรุปว่าจ้างลูกมาเที่ยวครับพี่น้อง ทำไมปากกันเป็นอย่างนั้นไอ้คุณ ปากแปรบอก
เราปากแผล
เออ นี่ครับ
ปากปาก
อ่าก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับใช้เวลาในการเดินทางอีกไม่ไกลนะประมาณสัก อ่าครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็
แต่ข้างล่างเรามันก็เขียวขจีเนาะเขียวข้าว
ข้างล่างก็จะเป็นข้าวนะครับจะไม่เห็นไม่เห็นทะเลหมอกนะครับบนนั้น เราขับรถลงมายังเป็นทะเลหมอกอยู่เหมือนเดิมนะครับคือที่นู่นจะจะเย็นตลอด ก็แปลกอ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเห็นดอยเห็นดอยลูกนู้นไหมครับก็จะเห็นขาวๆอย่างนั้นอ่ะเขาอยู่สูงระดับนั้นเนาะ คือพื้นที่ที่อยู่มันอยู่สูงระดับนั้นครับจะมีมีทะเลหมอกอยู่ตรงนั้นไหม
เป็นความกดอากาศนะเราเริ่มเปลี่ยนอากาศ
อ่า ครับ ก็บรรยากาศของจังหวัดเชียงรายครับ ฝากให้เพื่อนๆที่ ไม่ได้ไปไหนนะก็ดูบรรยากาศให้ลุงเด่นพาเที่ยวเองครับวันนี้นะพากินพาเที่ยวครับ
ค่ะ
อ่าเดินทางกันต่อไปเรื่อยๆ
ก็ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพกันนะคะ
จ้า อ่าเรายังไม่ปิดคลิปหรอกเราก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆอยู่เพราะว่า นานๆได้ออกมาที ถ่ายให้เพื่อนได้เห็นกันแบบ
เอาแบบ
เบื้องลึกเบื้องหลัง
เราก็นานๆได้ออกทีเหมือนกัน
อ่าถ่ายให้เห็นแบบเบื้องลึกเบื้องลึกเบื้องหลัง ลึกๆไปเลย นะครับก็
เอาไว้เลี้ยงลูก
สนุกดีครับบรรยากาศดี วันนี้ก็ถือว่ามาทดสอบรถตู้นะให้เห็นบรรยากาศทดสอบรถตู้ Commuter ตัวนี้ว่าใช้ดีขนาดไหนคือผมจะซื้อมาขายแหละนะก็มาเห็นมันใช้ดีผมอาจจะใช้เองวิ่งเก้าหมื่นโลเองครับนะก็
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ขี่ดีนิ่ม ขึ้นดอยนี่แบบปื๊ดๆเลยเปลี่ยนเกียร์อะไรก็ง่ายปรับเกียร์ห้านิ่มๆไปเลยครับเนี่ย อ่ารถมือเดียววิ่งเก้าหมื่นโลครับ ไปก็เดินทางกันไปยาวๆครับพี่น้องข้างล่างนี้ไม่ใช่ทะเลหมอกนะครับเริ่มจะเป็นการจุด จุดกอหญ้าละ ที่เห็นเป็นควันๆนี่ คนฟุ้งๆนี่คือเขาเผาขยะเขาเผาต้นไม้บางอย่าง อ่าแต่ก็ท้องฟ้าแจ่มใสดีครับไม่เหมือนข้างบน ไปไปครับ go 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 มาถึงบ้านกันแล้ว
ไปถึงบ้าน
มาถึงบ้านเกือบห้าโมงเย็นแล้วครับตอนนี้นะ ก็เป็นยังไงปองคุณวันนี้ สนุกไหมครับ สนุกอยู่นะได้เห็นหลายๆอย่างที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน ก็ ร้อนเลย <laughs> กลับมาถึงบ้านร้อนเลยใช่ไหม อ้าวปวดดูดิร่องรอยความการเดินทางหนึ่งวันของเราเป็นยังไง
โอ้ยมุนเอเล่
ฮะ
อ่ะยะอยู่
อุ้ย ป้าเถอะพี่น้อง
มีขยะเอาไปทิ้ง
เออ มีอะไรไม่รู้มีได้มีเงาะ ห่อไปกินนะครับ ไม่ได้ใช้เดี๋ยวต้องเก็บของได้ล้างถ้วยกันตรงนี้เลย ซื้อนงซื้อน้ำมากินกัน อ่ะเคลียร์เคลียร์รถหน่อย อ่าปองคุณวันนี้รับปากพ่อเด่นไว้ว่าจะทำอะไรนะ ฮะ
ว่าจะ
ว่าจะอะไร ว่าจะอะไร ล้างรถ พ่อเพิ่งไปล้างรถมาสามร้อยห้าสิบบาทมาคุณดูดูสภาพ
บอกตอนไหนว่าจะล้างรถ
ฮะ
บอกตอนไหนว่าจะล้างรถ
เอาไม่ได้บอกเหรอเอา นึกว่าบอก สาล้างรถมาสามร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง มนโอ้โหเลย
ประเด็นฝันว่า
ก็สนุกดีนะก็เดี๋ยวถ้าวันหยุดมีโอกาสก็จะพาบางคุณไปออกทริปกับเรานะ
อ่า
สนุกไหมครับบางคุณ
ไปอีกไหม
จะไปอีกไหม ทำไมอ่ะ
ไม่อยาก
รอบนี้ไปฟรีใช่ไหมนี่ วันนี้ไปฟรีไหม กี่บาท
สองร้อย
ฮะ
โอ้ย
สักร้อยยัง ค่าหลายแผนยัง
เขาจะเก็บไว้วันเกิดเขาอ่ะเอาปิดคลิปให้พ่อหน่อย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับกับช่อง
ครัวลุงเด่น Family
ครัวลุงเด่น Family เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลุงเด่นปองคุณกับแม่ฝ้ายขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วลูกบ๊ายบายสวัสดีครับให้หน่อยบ๊ายบาย อืม
มันจักแหละดอก
เอาละครับ คือเวลาซื้อรถมาทุกครั้งนี่ยายทวดนี่ต้องมา ให้พรรถอืมให้ค้ำให้คูณ ซื้อรถอะไรมาซื้อมาใช้ซื้อมาขายแกก็จะ
เอาน้ำอบน้ำอบน้ำหอมหดสงก็
อืม
เสียบไปนี่ติ
คำหน้าคนหลัง
นี่ครับมีทั้งขมิ้นส้มปล่อยมี
เสียเงินเสีย
ธูปมีเทียนมาเนี่ยแกก็จะ
หา
ทุกซื้อรถมาทุกครั้งแกก็จะมา
หาข้าม
ทำ ทำพิธีให้เขาเรียกเอื้อนอย่างนี้ยายแม่พันธุ์
เพิ่นคันภาษาไปบ้านเพิ่นก็ว่าเจิมเนาะนี่ก็อบ
อ๋อ
ต้มน้ำอบน้ำหอมให้เป็นสิริมงคลหรือว่าให้
อ่า
จังไดตลอดปลอดภัยอหย่างนี้ล่ะ
ครับหูแกมันก็ไม่ค่อยดีนะหญิงแก่งนะนี่แม่ยายทวดนี่เก่ง เลี้ยงลูกมาตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า
บ้านมาก็
อืม
รับคือว่าเฮารับเข้าบ้านแล้วแล้วก็พาไปใส่มาใส่ก็ให้ค้ำให้คูณเป็น
อ่า
ไปพูดมาย่อ
เดินทางตลอด
อ่าแล้วก็ต้องใช้ใบศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะมีต้นคูณนะครับ
ต้นคูณต้นย่อ
ต้นคูณนี่ อ่า
ต้นยอ
ต้นยอยกยออะไรอย่างงี้เนาะ
เออคูณ
ต้นคูณนี่ก็คือค้ำคูณ
ใบกุศลใบหยัง
อ่า
ใบเงินใบข้ามน่ะมาบูชา
ครับ
อะดอกไอ้บูซ่าเพิ่นก็เอาใบเงินใบข้ามอย่าง
อ๋อนี่ใบเงินใบคำไหมนะอ๋อ <laughs> ได้ทั้งค้ำทั้งคูณได้ทั้งใบยงใบยอได้เงินใบทองได้ครบเซตเลยครับ
เฮ้ยขนาดนัก เออ
ใบเงินใบทอง
อ่า
เอาใส่นี่บ่สิใส่นี่บ่
เออเดี๋ยว
มีน้ำอบน้ำหอมนะครับมีทุกอย่างนะแกยายทวดก็จะมาซื้อทุกครั้งแกก็จะมารดน้ำทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจิมรถให้เออ ไปเดินทางปลอดภัยไปไหนก็สบายสบายใจ มันยังไม่ได้ไปบอกแกเลยนะนี่แกเห็นตอนไหนไม่รู้ เห็นขับมาปุ๊บแกเตรียมมาเองหนึ่งกิโลบันได คนอายุเก้าสิบกว่าแข็งแรงอยู่ครับอ่ะ เดี๋ยวให้ยายทวดเอ่อเตรียมทำพิธีไปนะครับผมก็จะปิดคลิปนะครับผมจะทำเมนูในช่องลุงเด่นต่อลุงเด่นจะกินข้าวเย็นนะครับเมนูเด็ดๆเดี๋ยวให้แม่ผันมาช่วยทำกับข้าวครับ
อย่างแน่นอน
อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องนะ
นะ
ให้ยายทวดทำพิธีกัน
เดี๋ยวมันก็เฮ็ดน้อยเว้ยกล้วยน้อยไปเลยใส่ดอกไม้
เดี๋ยวไปทำเป็นรถบ้านนะครับพี่น้อง
ไปกล้วยหน่อยเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งมันสิใส่ให้